ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ นะใครที่มาติดตามครูนิดเนาะเออ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เนาะ <laughs> ความคิดระวังความคิดนะ คนเรามันจะคิดไปเองได้ <laughs> เหมือนว่าอยากรู้เรื่องอะไรให้ถามเอออยากรู้เรื่องอะไรอยากคิดไปเองก่อนจนทำให้ตัวเองต้องมานั่งเครียดนั่งทุกข์ใจเนี่ยไม่เคยเป็นมาก่อน ทีเนี้ย นี่แหละการที่เราคิดไปเองมันทำให้เราทุกข์ได้การที่เราเฮ้ยวันนี้ทำไมอ่ะ เคยขายของดีหมดไวทำไมขายไม่หมดไวทำไมหมดช้าอะไรประมาณนี้เนาะ เออ เป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรประมาณนี้เนาะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะทุกคนใครที่มาติดตามเนาะ ก็ ผู้กดแชร์คนเดียว ก็ผู้ในช่อง YouTube เขาให้ดูช่องตัวเองเขาแชร์ไม่ได้ไม่เหมือนไลฟ์สดอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน แต่ใครมาดูถ้าถูกใจก็กดแชร์นะคะเออขอคนละหนึ่งแชร์ ค่าความรู้ที่เอาไปเปลี่ยนความคิดตัวเองแล้วแผนผังชีวิตของคุณเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องการเงิน มีความสุขก่อนแล้วเงินมาอย่ารอแบบว่าเฮ้ยมีเงินเยอะก่อน ค่อยมีความสุข สมการที่คุณบอกว่าฉันต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างก่อนฉันค่อยยิ้มได้หัวเราะได้ฉันต้องหาเงิน ใช้หนี้ก่อน อ่ะ ค่อยมีความสุขได้ ไม่ใช่แล้วค่ะทุกคนคะผิดนะคะไม่ถูกต้องค่ะ เท่านี้ทุกคนน่ะ กลับมารักตัวเองกลับมารักร่างกายนี้ กลับมารักตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก กลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพกินของหวานของมันน้ำหนักตัวเยอะก็ต้องรีดมันออกค่ะโดยการหาตัวช่วยค่ะ เราจะปล่อยให้เราพุงยื่นพุงปิ้นน้ำหนักเยอะเหมือนครูเนี่ยมีอาการเจ็บตรงฝ่าเท้าพอครูกินสมุนไพรเนี่ย ส้มแขกกับไอ้ รากสามสิบไปเนี่ยมันลดอาการอักเสบใช่ไหมอาการเริ่มดีขึ้นทุกคนแปลว่าเลือดไหลเวียนดี บวกกับการทำบุญด้วยเนาะ แล้วก็ใส่บาตรนี้ก็ใส่บาตรก็ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรน่ะ ได้ผลบุญนี้ด้วยใครเห็นตัวข้าพเจ้าก็ขอให้ผลบุญที่ อ่าหลวงพี่เนี่ยท่านให้บุญมาเนี่ย ขอให้ออร่าแสงสว่างเนี่ยกระจายไปทั่วพญพญาพญานาคทุกตระกูลให้ท่านรักให้ท่านเมตตาท่านท่านมีอยู่จริงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่เคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระแม่ธรณีก็ขอให้ท่านได้บุญด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่มาติดตามเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้ท่านได้ผลบุญด้วยนะก็ขอให้ท่านทุกข์หรอถ้าท่านก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะก็ขอให้ลูกศิษย์คุณนิดมีความสุขทุกคนขอให้เฮงปังๆรวยๆใครที่ตัดสินใจมาบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปค่ะ